อยากจะมีแค่ฉันและเธอ อยู่ด้วยกัน just together เรื่อง
อ้าว เฮ้ย เอ้า เฮ้ย คุณ คุณ คุณอยู่ไหม คุณ ประตูล็อกประตูล็อก ประตูล็อก
มาคนเดียวเหรอ
ใช่ อะไรอ่ะ มันล็อก คุณมันล็อก มันล็อก ฮะมันล็อก อะไรอ่ะ มันคุณเปิด ประตูให้ผมเป็นอะไร ประตูมันล็อก อะไรอ่ะ คุณ เอ้ยประตูมันล็อกคุณ อะไรวะ คุณรู้ไหมว่าคุณลืมอะไรไว้ข้างนอกคุณลืมผม อยู่นี่ เปิดประตูหน่อยโอ้ยยุงกัดหมดแล้วเว้ยโอ้ยประตูมันล็อกโอ้ย คุณ เปิดหน่อย
อร่อยแล้วสิ โอ้โหวันนี้กินเยอะเลย หมดยัง วันนี้กินเยอะนะเราอ่ะ หมดยัง หมดยังลูก หมดแล้วล่ะเนาะอิ่มแล้วเนาะ ไปนอนกันดีกว่าโอ้ยไป พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้วไปไปไป ไปนอนกันดีกว่า ได้เวลานอนแล้ว ง่วงแล้ว แหมพอถึงห้องแล้วก็จะนอนเลย โอเค นอนตรงนี้ที่เดิม นอนซะ มาลูกมานอนนี่มาเร็ว
คุณ คุณเปิดประตูให้หน่อยได้ไหมคุณ ขอเข้าไปหน่อยได้ไหม
ได้ แต่คุณต้องบอกมาก่อนว่าคุณไปไหนมา ไม่รู้เรื่องผมเป็นห่วงฮะ คือผมหมายถึงว่า คุณอยู่บ้านเดียวกับผมใช่ไหมแล้วคุณไม่สบายอยู่ แล้วคุณไปตากฝนมาตายในบ้านผมขึ้นมาทำยังไง
ผมขอโทษ
เออนั่นแหละ คนอุตส่าห์เป็นห่วงที่ไหนได้ ออกไปหาคนอื่น
ฮะ ออกไปไหนอะผมยังไม่ทันได้ไปไหนเลย
ไม่ได้ไปไหนได้ไง
คุณโอ๊ย ขอโทษครับ
แล้วนี่ สรุปว่าคุณไม่ไปหาเพื่อนคุณเหรอ คุณเจอเพื่อนคุณแล้วนี่
ฮะ เพื่อน ผมไม่มีเพื่อนที่นี่
ยังจะมากวนอีกนะ ไปไหนก็ไปเลยไป
เอ้า คุณ
ทันเวลาพอดีเลย ทำไมดาวดวงนี้ มันเหนื่อย แล้วก็น่าหดหู่จังเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคุณ
ใช
ทำไมมาอยู่ที่เนี่ย
่ เอ้ย ช่างหดหู่เหลือเกิน
คุณ ทำไมมาอยู่ที่นี่เนี่ย
ถามแปลก
อ้าว
นี่มันที่ของฉัน แกนั่นแหละ ทำไมไม่กลับบ้านนะฮะ นู่นกลับไปบ้านเพื่อนแกไป
เพื่อนเหรอ
ใช่ ก็มนุษย์คนนั้นไง ที่อยู่กับแกฮะ เขาเป็นเพื่อนแกนะรู้เปล่า
แต่ว่า ผมยังรู้จักเขาไม่นานเลยนะ ยังไม่ทันได้สนิทกันเลยอะ แบบนี้เป็นเพื่อนได้ด้วยเหรอ
ได้สิ เป็นได้ อย่าบอกนะว่าแกไม่เคยมีเพื่อนนะฮะ
ก็มี เพื่อนก็มีแต่ว่า มันก็ต้องสนิทกันก่อนเป้าถึงเป็นเพื่อนกันได้
โอ้ยเข้าใจอะไรยากจริงเลย ว่าแต่แกว่างไหมตอนเนี้ย <laughs> เออว่างค่อยน่าคุยหน่อย อืม นี่ไง ขอบใจนะจะบ้าเหรอ
อะไรอ่ะ
ตบทำไมเราเจ็บนะ
เอา
ให้เกาคางเนี่ยเกาคางเงี้ย
ก็ไม่บอกอ่ะ
นี่อ๋อตรงนั้นแหละ ที่ฉันจะบอกก็คือ จริงๆแล้วเพื่อนที่ดาวตรงนี้มันหาง่ายมาก รู้จักกันแป๊บเดียวก็เป็นเพื่อนกันได้แล้ว แล้วบางคนก็ ไม่ใช่เพื่อนธรรมดาด้วย
เฮ้ย
เอามา
ไม่เพื่อนธรรมดาแล้วยังไงเล่า
เออ โอ้ย ก็ตอนแรกเป็นเพื่อนธรรมดาแต่พอรู้จักกันไปสักพัก จากเพื่อนธรรมดาก็กลายเป็นเพื่อนรักไงเพื่อนรักอ่ะอ้าว แต่ฉันไม่มีหรอก
เพื่อนรักเหรอ
อืม
มนุษย์นี่เขา รู้สึกแบบนั้นจริงๆเหรอ
ใช่มีอะไรอยู่ในหูไหมเนี่ย ขอบใจ มนุษย์ที่ดาวดวงนี้อ่ะ มีความรู้สึกกันทั้งนั้นแหละ
แล้วผมจะรู้ได้ยังไงอ่ะ
ถามมากจังเลย เอาแบบนี้ก็แล้วกัน ใครที่ให้ข้าวฉันกิน แปลว่า เขารักฉัน <laughs> งา
โอ้ย เอ้า คุณ เอ้าคุณ คุณ
ดาวโลก กับอวกาศ ทำไมมันต่างกันขนาดนี้ เอาไงต่อดีชุน
กลับบ้านคุณ เร็วสิคุณ พร้อมนะ ไป
คุณรักผมไหม
อยากจะมีแค่ฉันและเธอ อยู่ด้วยกัน just together เรื่อง